มะเขือพวงจ้า มาอีกแล้ววันเสาร์จ้า วันนี้เตรียมเอาไปขายตลาดนัดนะคะ ถุงละยี่สิบบาทจ้า มาแล้วจ้ามะเขือพวงค่ะพี่น้อง ถุงละยี่สิบบาทจ้า วันนี้ไปขายตลาดนัดค่ะ ตลาดนัดวันเสาร์ อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ มาแล้วจ้าพี่น้องมะเขือพวงจ้า ถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาทจ้า